สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวราศีมังกรเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง 15 มกราคม จนถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ชาวมังกรทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูกันนะ คลิปนี้จะเป็นช่วง2อาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ หรือครึ่งเดือนแรกเนาะของพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยว่าไพ่อยากจะเตือนหรือแนะนำอะไรชาวมังกรเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวมังกร10ใบค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 มาดูนะคะพร้อมๆกัน ชาวมังกร ชาวมังกรนะคะ2อาทิตย์นี้นะมันเป็นช่วง2อาทิตย์ที่ เหมือนคุณจะได้ มีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหลายๆอย่างนะมันเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ตัวคุณเองก็ได้นะคะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ งานก็ได้นะคะเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะกับคุณนะชาวมังกรในช่วง2อาทิตย์นี้ถามว่าเปลี่ยนแล้วดีไหมมันดีมันเหมือน คุณได้ เปลี่ยน บางคนก็ไปเปลี่ยนลุคเนาะบางคนอาจจะไปทำศัลยกรรมก็ได้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนเปลี่ยน ชีวิตใหม่ไปเลยนะคะมีการปรับมีการเปลี่ยนขึ้นแต่ถามว่า มันเป็นการเปลี่ยนที่บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยปลื้มหรือไม่ค่อยแฮปปี้กับสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนตรงนี้เกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่มีการได้หยิบยื่นโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้ ชีวิตคุณเปลี่ยนนะคะบางคนเปลี่ยนงานเนี้ยแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า งานเยอะขึ้นแต่ได้เงินดีขึ้นอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกไม่ค่อย ปลื้มเท่าไหร่คือเงินเยอะจริงแต่มันก็เหนื่อยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นลักษณะนั้นคือมันจะ ไม่ได้ดีแบบ 100% อ่ะมันจะมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวมันเองนะเพราะนั้นการเปลี่ยนของคุณครั้งนี้มันก็เลยทำให้คุณไม่ค่อย แฮปปี้เท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่ามันแย่ไหมมันไม่แย่หรอกจริงๆอ่ะมันดีเพียงแต่ว่าตัวคุณเองนั่นแหละ มันจะคิดไปเองว่า มันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะคะแต่คนอื่นนะเขามองมาว่าคุณโชคดีคุณดีมากเลยคุณได้ทำอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมันดีจริงๆนะได้ปรับได้เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะคะดีนะคะแต่ว่า ในหลายๆคนนะอาจจะมีการ ทำงานนะคะ ทำงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่มีเรื่องใหม่ๆเข้ามานะคะให้คุณได้ทำเนาะแล้วก็บริวารในช่วง2อาทิตย์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะช่วยคุณทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีเลยนะบริวารบุตรบริวารเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ2อาทิตย์นี้ช่วยงานได้เป็นอย่างดีส่วนหัวหน้างานนะคะหัวหน้างานเนี่ย เขาก็ มองว่าคุณเป็นคนทำงานนะเป็นคนที่เหมือนกับคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะเป็นคนที่เริ่มต้นงานเริ่มทำงานเริ่มหาเงินเข้าบริษัทได้เล็กๆนะคะเป็นก้อนเล็กๆยังไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็มองว่าเป็นคนที่ สามารถทำเงินนะคะเป็นคนที่ทำงานให้กับบริษัทค่อนข้างคุ้มค่านะคะคุ้มค่าในค่าจ้าง ในสิ่งที่เขาจ้างคุณมาเงี้ยนะก็ถือว่าดีนะคะลูกค้าเองเนี่ย ก็ดีนะ2อาทิตย์นี้ถ้าใครเป็นพนักงานขายนะคะคุณอาจจะไปขอยอดขายไปขอ เพิ่มออเดอร์จากลูกค้านะคะแต่ว่าไม่ได้ยอดใหญ่นะเป็นยอดที่ พอขอได้นะคะเอาแบบเล็กๆไม่ได้ไปขอทีแบบโอ้โหสมมติว่าลูกค้าเคยซื้อ100ชิ้นเงี้ยคุณก็ไปขอเขา double เลยเป็น200ชิ้นเลยเงี้ยคงไม่ได้นะคะถ้าคุณไปขอเขาแบบว่าเพิ่มอีกสัก 10% 20% อย่างเงี้ยมีโอกาสนะก็ลองดูนะคะ ส่วนความคาดหวังหรือปัญหาของคุณเนี่ย มันเหมือนคุณอยากมีความสุข อยากอยู่ในฐานะที่ มีกินมีใช้ มีชีวิตที่สบายๆไม่ต้องลำบากเนี่ยนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับตอนเนี้ย คุณยังมองไม่เห็นโอกาสหรือหนทางอ่ะมันยังทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างที่จะ ติดขัดไปหมดมองซ้ายมองขวาก็ยังคิดไม่ออกว่าคุณจะทำอะไรนะคะในหลายๆคนนะจะมองไปเหมือนกับว่า อยากทำงานให้มันได้เงินเยอะๆอยากมีความสบายอยากมีบ้านมีรถมีทุกอย่างให้พร้อมแล้วก็ สบายๆใช้ชีวิตแบบชิลๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องมีหนี้มีสินนะแต่มันเหมือนตอนเนี้ย มันหาทางไม่ออกอะค่ะว่าคุณจะทำอะไรดีคุณยังคิดไม่ออกว่าคุณจะ ไปทำอะไรดีจะขายออนไลน์หรือจะทำอะไรยังไงคือมันยังมืดมนไปหมดนะสำหรับคุณนะในหลายๆคนนะคะยังมีความรู้สึกว่ามืดมนไปหมดต้อง ลองดูแบบลองค่อยๆ ใช้เวลากับตัวเองดูนะคะดูว่า มันมีโอกาสตรงไหนนะข้อดีข้อเสียนะคะถ้าจะทำอะไรก็ลองไตร่ตรองคิดดูให้ดีๆเนาะ ส่วน ในบางคนนะจะมี การเดินทางนะคะไปพบเจอเพื่อนเก่าได้นะหรือจะไปเจอญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานก็ได้นะคะมีโอกาสได้เจอนะ2อาทิตย์นี้นะคะอาจจะมีการรวมญาติก็ได้หรือว่าอาจจะไป พบเจอเพื่อนฝูงหรืออาจจะไปงานแบบเขาเรียกอะไรนะ งานเลี้ยงรุ่นอย่างนี้ก็ได้นะคะรวมตัวรวมหรือไม่ก็แค่นัดเจอกันกับเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรเงี้ยนะคะมีโอกาสได้เจอนะมีโอกาสได้ทำนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ใครที่ จะเซ็นเอกสารสัญญาอะไรนะคะในช่วง2อาทิตย์นี้นะให้คุณลอง วิเคราะห์ให้ดีนะคะดูให้รอบคอบแล้วก็ถามว่าเซ็นได้ไหมเซ็นได้นะคะถ้าเป็นสัญญาที่ มีคนแนะนำหรือเป็นเพื่อนเก่าแนะนำอะไรอย่างเงี้ยถือว่า ค่อนข้างโอเคนะเธอค่อนข้างดีนะคะ ส่วน เรื่องของการเงินนะการเงินนะคะ ในช่วง2อาทิตย์นี้นะการเงินทุนอยู่ในสถานะที่ทรงๆนะคะไม่ได้มีเงินก้อนไม่ได้มีโชคลาภเสี่ยงดวงนะคะเป็นงานที่เป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานล้วนๆเลยนะแล้วก็ ไม่ได้เยอะมากนะคะก็คือมีใช้มีจ่าย ตามกำลังนะคะตามกำลังที่คุณหาได้นะคะไม่ได้ มากมายอะไรนะแต่ก็ทำให้ไม่ได้ลำบากมากนะคะก็มีชีวิตสบายๆชิลๆนะ ไม่มีรายจ่ายแบบ พิเศษหรือว่ารายจ่ายที่ฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุอะไรขึ้นมาที่ทำให้คุณต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะความรักเนี่ย คนที่โสดคนที่มีคู่ก่อนนะคนที่มีคู่นะคุณอาจจะมีโอกาสนะคะได้รับความสำเร็จหรือว่าได้ ชื่นชมความสำเร็จของคู่คุณนะหรือคู่คุณอาจจะนำความสำเร็จมาให้คุณหรือนำพามาซึ่งโอกาสดีๆให้คุณได้นะคะถือว่าดีนะแล้วก็ถ้าใครที่มีคู่ให้ระวังเรื่องคำพูดกับคู่คุณนิดนึงนะคะอาจจะพยายามอย่าใช้คำพูดที่แรงนะพยายามพูดจาแบบ ละมุนละไมนะคะอ่อนหวานนิดนึงนะกับคู่นะคะจะได้ มีความสุขมากขึ้นนะส่วนชาวโสดนะคะ ชาวโสดเนี่ยมันเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมองหาโอกาสเยอะในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะมองหา เขาเรียกอะไรสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวเองนะมองในเรื่องของงานมองในเรื่องของการหาเงินเนาะมันก็เลยทำให้คุณยังไม่ได้ จะมีคู่หรือมีคนเข้ามาในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะ แต่ว่า ถ้าจะมีเข้ามามันก็ถามว่ามันก็มีได้นะเพียงแต่ว่า มัน ในบางคนอาจจะมีเข้ามานะคะถ้ามีเข้ามามันอาจจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนเลยเนาะเปลี่ยนไป อีกแบบหนึ่งเลยเช่น คุณอาจจะเคยทานข้าวคนเดียวหรือไปทานข้าวกับเพื่อนนะคุณก็จะต้อง เปลี่ยน ต้องไปทานข้าวกับแฟนอย่างเงี้ยหรือเช้ามาแทนที่คุณจะวิ่งตรงไปออฟฟิศเลยคุณอาจจะต้องแวะไปซื้อกาแฟแล้วเอาไปให้แฟนก่อนหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความเปลี่ยนเกิดขึ้นนะชีวิตมันจะไม่ได้เหมือนเดิมนะคะหรือ บางคนอาจจะ ไม่เคยมีคนมาดูแลตอนเช้าคุณก็จะมีแฟนมาดูแลเงี้ยเขาก็จะซื้อ อาหารเช้ามาให้นะคะเอานู่นเอานี่มาแล้วก็มาฝากไว้ให้มาส่งให้อะไรเงี้ยนะก็จะเป็นลักษณะนั้นมีความเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะซึ่งความเปลี่ยนนะจริงๆมันดีนะ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะอย่าไปคิดว่ามันไม่ดีมันมีสิ่งดีๆอยู่ข้างในนั้นคุณต้องลองนั่งคิดดูว่ามันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะมันเหมือนคุณคิดไม่ออก2อาทิตย์นี้นะคะคือสิ่งที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันทำให้คุณมองว่ามันแย่แต่จริงๆอ่ะมันมีข้อดีนะคะมันไม่มีอะไรเสียไป 100% แล้วก็ไม่มีอะไรดี 100% คุณลองนั่ง ชั่งน้ำหนักมันดูนะคะระหว่างข้อดีข้อเสียแล้วคุณจะพบว่ามันมีข้อดีนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพนะคะให้ระวังเรื่องของปวดบ่าปวดไหล่นะ2อาทิตย์นี้มีเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะไหล่ติดไหล่ ตกหมอนเงี้ยนอนตกหมอนก็ได้นะคะคอเคล็ดอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ ระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะ ใจร้อนวู่วามระวังนิดนึงแล้วก็เรื่องของการใช้สายตานะคะเกี่ยวกับ ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้โทรศัพท์นานๆหรือบางคนอาจจะใช้ iPad ใช้แท็บเล็ตพวกนี้นะคะในการทำงานเพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการล้าหรือปวดตาหรือเมื่อยตาเกิดขึ้นนะคะหรือมีพร่ามัวอะไรพวกนี้นะหรือปวดกระบอกตาพวกนี้นะคะมันจะทำให้ลามไปถึงเป็นไมเกรนได้นะคะมีปวดหัวตัวร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของปวดไหล่ปวดตัวนะคะเอวเคล็ดนอนผิดท่าเงี้ยแล้วก็หรือที่นอนแบบ มันไม่ดีนอนตื่นขึ้นมาแล้วปวดหลังอะไรพวกนี้นะระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะอุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีนะคะจะมีก็นิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับเท้านะคะเกี่ยวกับข้อพวกข้อต่างๆพวกนี้เนาะในเรื่องของ ใครที่เป็นแบบรูมาตอยด์หรือเป็นโรคเกาต์อะไรพวกนี้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องอาการกำเริบด้วยนะคะ ก็หายาหาอะไรให้พร้อมนะ ถ้าเรามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยก็ระมัดระวังตรงจุดนี้นะ ส่วนใครที่ไม่เป็นโรคประจำตัวพวกนี้ ก็ระวังเรื่องการเดินเหินนะคะ อาจจะมีสะดุดหกล้ม ขาพลิกขาแพลงอะไรพวกนี้เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ของตกใส่เท้า อะไรพวกนี้นะ ระมัดระวังหน่อยนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็ประมาณนี้ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาให้เป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์หรือว่าจะเป็นหัวใจที่กดมาให้นะคะ หรือจะเป็นคำพูดน่ารักน่ารักที่ส่งเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ผู้อ่านชื่นใจดีใจทุกครั้งเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะคะสำหรับการทำคลิปนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับชาวมังกรขอให้ชาวมังกรทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คิดหวังนะคะ ขอให้เจอแต่กัลยาณมิตรนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโชค มีลาภและสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ